สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับปิ้นเช่นเคยนะคะ วันนี้เราอยู่กันที่ช่อง YouTube Ford by Printzz ค่ะ วันนี้ปิ้นจะมาแนะนำและรีวิวนะคะ เป็นรถ Next Gen Everest นะคะ ปี 2023 ค่ะ คันนี้นะคะเรายืนอยู่กับ Next Gen Everest นะคะ Sport บวกแพ็คนะคะ คันนี้จะเป็นแพ็ค B แล้วนั่นเองค่ะ คันนี้เป็นสีขาวมุกนะคะ ราคาจะจำหน่ายในรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,484,000 บาท บวกแพ็กเกจนะคะ เพิ่มอีก 60,000 บาท บวกนะคะ สีขาวมุกนะคะ อีก 12,000 บาทนะคะ รวมราคาจัดจำหน่ายในรุ่นนี้นะคะ จะอยู่ที่ 1,536,000 บาทนั่นเองค่ะ เรามาดูกันค่ะว่าอุปกรณ์ที่ติดตั้งนะคะ เพิ่มพิเศษก่อนที่จะส่งมอบให้กับลูกค้านะคะ ในวันพรุ่งนี้มีอะไรบ้างค่ะ เรามาดูกันที่ด้านหน้าเลยค่ะ อย่างเห็นได้ชัดนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นตัวครอบไฟด้านหน้านะคะ ป้องกันริ้วรอยต่างๆ แล้วก็เพิ่มความสวยงามให้แก่ตัวรถมากยิ่งขึ้นนะคะ ในส่วนของกระจังที่เป็นสีดำเงานะคะ อันนี้ติดตั้งมาแล้วจากโรงงานนะคะ ในรุ่นของ Sport Pack นะคะ ก็จะมีกล้อง 360 องศาเพิ่มเข้ามากล้องทางด้านหน้าก็จะอยู่ที่ใต้โลโก้แบบนี้นะคะ บนฝากระโปรงนะคะสังเกตได้ชัดก็จะมีอะคริลิกนะคะ ที่ติดคำว่าเอเวอเรสต์อันนี้ติดตั้งมาแล้วเช่นเดียวกันค่ะ จากโรงงานเช่นเดียวกันค่ะ ในส่วนของกระจังหน้านะคะกันชนหน้าตรงด้านล่างนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ ในส่วนของ Everest Sport Pack นะคะ ในส่วนของที่ครอบไฟต่างๆนะคะ ก็จะเป็นสีดำเงานะคะ อันนี้จะเป็นตัวรุ่นของ Everest Sport Pack นะคะ จะเป็นสีดำเงาทั้งหมดตกแต่งอุปกรณ์นะคะ จากโรงงานมาเป็นสีดำเงาทั้งหมด มาต่อกันที่ด้านข้างดูกันนิดนึงค่ะ ในส่วนของคิ้วล้อนะคะ อันนี้จะเป็นสีส่วนใหญ่ถ้าเป็นรุ่นอื่นจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ แต่ในรุ่น Sport Pack เราจะทำสีดำเงามาให้แล้วจากโรงงานนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อขนาด 20 นิ้วค่ะ ก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ ลายก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้ไม่ได้เปลี่ยนล้อนะคะ เป็นยางกู๊ดเยียร์ที่ติดตั้งมาแล้วจากโรงงานค่ะ ในส่วนของด้านข้างของรุ่นสปอร์ตนะคะ ก็จะมีโลโก้นะคะ ที่เป็นอะคริลิกค่ะดำด้านแบบนี้ค่ะ ติดตั้งมาแล้วนะคะ นี่ค่ะในกล้องสอของส่วนของ 360 องศานะคะ ที่อยู่ใต้กระจกมองข้างนะคะ ก็ส่วนในครอบของกระจกมองข้างเนี่ยก็จะเป็นสีดำเงาเช่นเดียวกันค่ะ เรามาต่อกันอีกนิดนึงค่ะ ติดตั้งนะคะ คิ้วกันสาดให้ลูกค้าค่ะ และฟิล์มนะคะ กันฟิล์มกรองแสงนะคะ แล้วก็ wrap หลังคาค่ะ อันนี้ลูกค้าเพิ่มเติมนะคะ ในส่วนของ wrap หลังคา ก็สามารถเลือกได้นะคะ เป็นอุปกรณ์ตกแต่งค่ะ เป็น wrap หลังคาครึ่งคันนะคะ แบบดำด้านนะคะ คันนี้เลือกแบบดำด้านค่ะ แล้วก็เพิ่มติดตั้งนะคะ ที่ ถาดกันรอยรองมือนะคะ กันริ้วรอยต่างๆ ให้กับตัวรถค่ะ มาต่อกันที่ด้านหลังนิดนึงค่ะ ในส่วนของ wrap ก็ถ่ายให้ดูกันความสวยงามนิดนึงนะคะ ในส่วนของ ฝา ที่เปิดฝาถังน้ำมันนะคะ ก็จะเป็นสี ดำแบบนี้ค่ะ อันนี้ก็สามารถตั้งสั่งเพิ่มเติมติดตั้งได้นะคะ ในส่วนของด้านหลังค่ะติดตั้งนะคะ เป็นที่ครอบนะคะ ครอบไฟท้ายค่ะ ไอไฟด้านท้ายนะคะของ เอเวอเรสต์นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นไฟท้ายแบบเต็มดวงแล้วนะคะ แล้วก็มาดูภายในแล้วก็ที่วางของกันนิดนึงในส่วนของด้านท้ายนะคะ สามารถพับเบาะแถว 3 นะคะ อันนี้นะคะจะเป็นพับแบบมือนะคะ แล้วก็อาจจะมีไฟนะคะส่องสว่างตรงด้านท้ายตรงนี้เองค่ะ ฝาท้ายนะคะก็จะเพิ่ม เป็นแบบเปิดแบบ hands-free แล้วนั่นเองค่ะสำหรับในรุ่นของ Sport Pack ก็สามารถนะคะเปิดปิดได้หลายรูปแบบค่ะทั้งเตะเข้าไปตรงกลางนะคะ ใช่ไหม เตะเข้าไปตรงกลางนะคะ ใช้จากรีโมทแล้วก็กดจากรถนั่นเองค่ะ ในส่วนของโปรโมชั่นในเดือนนี้นะคะ หากลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อสอบถามนะคะ ระยะเวลาการรอรับรถราคารถต่างๆนะคะ แล้วก็อัตราดอกเบี้ยนะคะ สอบถามเข้าไปได้เลยค่ะ ในส่วนของเดือนนี้นะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นอยู่ที่ 1.89% เท่านั้นค่ะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะกำลังมองหารถ 7 ที่นั่งนะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาแบบนี้ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ปิ้นค่ะ 0863350341 ค่ะ วันนี้ก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ รถ